สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่องนะคะ Lose Weight with Paw นะคะ วันนี้นะคะพอจะมาออกกำลังกายนะคะ ง่ายๆนะคะกับยางยืดนะคะ วงแหวนนะคะ ออกกำลังกายแบบนี้นะคะ ซึ่งยางยืดตัวนี้นะคะ พกพาสะดวกมาก พอชอบมากดีต่อใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่ายางยืดนี้นะคะ ปลอดภัยมากเวลาที่พอเล่นกับลูกเนาะเพราะว่าเวลามีลูกอยู่รอบๆตัวเนี่ย เราเล่นยางยืดตัวนี้นะคะ จะไม่ไปดีดหรือว่าจะไม่ไปโดนลูกง่าย ๆนะคะ แล้วแถมยังเพิ่มแรงต้านนะคะ ปั้นก้นนะคะ ลดพุงนะคะ และรวมถึงกระชับต้นขาได้ด้วยยางยืด 3 ตัวนี้นะคะ จะมีทั้งแบบเบานะคะ แบบกลางนะคะ แล้วก็ยืดแรงต้านแบบสูงนะคะ ก็จะมี 3 สี สีสวยมากๆเลย ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อไปที่ Sugoigenki นะคะ เดี๋ยวพอจะขึ้นลิงก์นะคะ ด้านล่างนี้นะคะ สามารถติดต่อซื้อได้นะคะ ใช้ดีมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาออกกำลังกายพร้อมกันเลยนะคะ ใครที่มียางยืดแบบนี้นะคะ ลุยเลยค่ะ ค่ะเราไป Fire Hydrant กันนะคะ บริหารสะโพกและก็ก้นนะคะ สอดยางเข้าไปแบบนี้ วางแขนลงดึงขึ้น ล็อกสะโพกนะคะ พยายามม้วนก้นกบขึ้นนะคะ ดึงหลังขึ้นหลังไม่แอนสลับข้างค่ะ Fire Hydrant นะคะ ท่านี้นะคะ ปั้นก้นนะคะ เวลาเรามียางยืดมาช่วยเนี่ย มันจะช่วยเพิ่มแรงต้านได้กว่าเราทำเป็น body weight ธรรมดานะคะ ดีมากค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเป็น clamshell นะคะ นอนลงนะคะ แบบนี้นะคะ ดึงยางให้เกือบถึงหัวเข่า จากนั้นเราเปิดขาออก ปลายเท้าชิดกันอยู่ สะโพกไม่บิด ลำตัวไม่บิด ดึงขึ้นนะคะ ใครรู้สึกเบาไปนะคะ สามารถเพิ่มตัวมีเดียมนะคะ เข้ามานะคะได้นะคะ เพิ่มความหนืดได้นะคะ ของ Sugoigenki พอชอบมากเลยเพราะว่าไอตัวยางยืดเนี่ยมันดูแข็งแรงมาก แล้วก็เส้นมันใหญ่ แล้วตัวยางเนี่ยมันนุ่มมันไม่เจ็บขานะคะ ชอบมากเลยค่ะ โอเค ต่อไปเราสลับข้างนะคะ ดึงนะคะ จะนอนลงก็ได้หรือว่าจะชันไว้แบบนี้ก็ได้นะคะ พยายามไม่ให้สะโพกและลำตัวบิดก็พอค่ะ ปลายเท้าชิดกัน โฟกัสที่ก้นไว้นะคะ ดีมาก หายใจเข้าออกปกตินะคะ อึ๊บ ดีค่ะ เดี๋ยวพอจะเพิ่มนะคะเป็นตัวสีเขียวเข้ามานะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นแรงต้านแบบ มีเดียม ทำกู๊ดบิดนะคะนอนลงนะคะแล้วดึงขาขึ้น พยายามดันเข่าออกทางด้านข้างไม่ให้เข่าหุบเข้ามานะคะส้นเท้าชนปลายมือ โฟกัสที่ก้นนะคะ ออกแรงมาตั้งแต่ส้นเท้าเลยนะคะ ก้นต้นขากระชับ work มากท่านี้ ใครรู้สึกเบาไปยกขาขึ้นได้หนึ่งข้าง โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเป็นท่า plank นะคะ ท่า plank นะคะก็เดี๋ยวก้าวขาไปทางด้านข้าง plank abduction นะคะ อึ๊บ ดีมากค่ะ ดึงออกไปทางด้านข้างนะคะใช้แรงต้านช่วยบริหารได้ทั้งหน้าท้องนะคะท่านี้นะคะต้นขา สะโพกนะคะและหัวไหล่แขนนะคะที่รับน้ำหนักเราอยู่นะคะพยายามดึงตัวไปทางด้านหน้าม้วนก้มกบขึ้นนะคะ โฟกัสอึ๊บ เก่งมากค่ะจากนั้นเราจะนอนหงายนะคะ เป็นท่าแบบ scissor นะคะเอายางเนี่ยดันตรงฝ่าเท้าแบบนี้ไว้ จากนั้นเอาแขนลง ดึง หายใจเข้าออกนะคะ ดีมาก รู้สึกไหมคะถึงหน้าท้องนะคะ ต้นขานะคะท่านี้ ได้มากกว่าหนึ่งส่วนเลยค่ะ ยางเขาก็แบบนุ่มมากไม่บาดเท้า ดีสีสันสวยงามแม่ปลื้มมากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะออกกำลังกายด้วยยางยืดนะคะ ง่ายๆนะคะแบบนี้นะคะก็ทำได้ที่บ้านเลยนะคะถ้าใครชอบนะคะหรือว่าเอ๊ะอยากมียางยืดแบบนี้แบบพอบ้างนะคะก็สามารถนะคะ คลิกนะคะเข้าไปที่ Instagram นะคะ Facebook นะคะหรือว่าลิงก์ด้านล่างนี้นะคะกับ Sugoigenki เลยค่ะ Sugoigenki นะคะเขามีโปรโมชั่นอยู่นะคะจะเป็นเซตให้เราเลือกได้เลยนะคะก็วันนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะถ้าใครอยากให้พอทำออกกำลังกายนะคะยางยืดวงแหวนแบบนี้อีกท่าง่ายๆนะคะทำได้ที่บ้านนะคะก็เดี๋ยวติดต่อมาได้เลยนะคะแล้วเดี๋ยวพอนะคะจะทำวิดีโอต่อไปเรื่อยๆนะคะให้ทุกคนออกกำลังกายพร้อมกันเลยค่ะ